สวัสดีครับ รีวิวถนนครับ วันนี้ กิตติครับ รีวิวถนนอีกแล้วครับ ตอนนี้อยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ชะอุ่นชะอุ่นครับ อยู่ในอยู่ในตำบลชะอุ่น อำเภอพนมครับอำเภอพนม พระนม อำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ รีวิวถนนฝากเพื่อนๆ เป็นถนนรถสวนตอนนี้กำลังทำสี่เลนครับทำสี่เลน ชะอำ
จากข้อมูลในวิ
ก็ทำเสร็จแล้วครับนี่มาจาก ชะอุ่น นะที่จริงพนมไปแต่อีกเส้นหนึ่งมันกว้างนะพนมมันจะกว้างกว้างไปทางตะกั่วป่า อ่าเส้นนู้นฮะ แต่ว่าฝั่งนี้ก็ถือว่าเขต เขตพนมเหมือนกัน
ขับต่อไปอีกสิบกิโลเมตร
ถนนสี่หนึ่งห้านะครับ เส้นนี้สี่หนึ่งห้า เดี๋ยวไปประจบที่ตาขุนนะ สามแยกกลายเป็นสี่ศูนย์หนึ่ง เส้นหลักที่วิ่งมาจากพังงาครับเนี่ยวิ่งพังงาไปตาขุนไปสุราษฎร์ ไปออกถนนเพชรเกษมนะแต่ว่าที่สุราษฎร์ตรงนั้นก็เรียกว่าท่าโรงช้าง แต่ที่รีวิวเนี่ยชะอุ่นตาขุนนะครับ วันนี้ก็ทำสี่เลนเกือบหมดแล้วครับเมื่อกี้ที่เห็นต้นคลิปมันก็คือช่วงสั้นๆที่ยังไม่ได้ทำ นี่ฮะดูสะดวกสบาย สี่เลนไปโลดเลย มีแท่ง จะเรียกว่าแท่ง barrier ก็ไม่ได้นะแท่ง barrier ก็เป็นท่อนๆนะชิ้นๆเนี่ยนี่เป็นว่าคอนกรีตแล้วกันแท่งคอนกรีต ยาวฮะ ทำไม่ยาวถ้าจะยูเทิร์นก็ต้องไปตามที่ ที่ปลอดภัยอ่ะเขาจะทำยูเทิร์นไว้ครับ นะข้างหน้าเขาบอกกลับรถถ้าจะกลับรถนะหมายถึงนะครับไม่เหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนกลับตรงไหนก็ได้ ตอนนี้เป็นสี่เลนแล้วครับสะดวกสบายเลยครับอีกช่วงหนึ่งที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับเสร็จเมื่อไหร่ก็จะเป็นอย่างเงี้ยสวยงามครับ รีวิวถนน นี่ฮะคลองชะอุ่นตรงนี้คลองชะอุ่นนะครับ อยู่ในอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ไม่ใช่เขาพนมนะเอาเอาเข้าใจผิดนะ วัดคลองชะอุ่นนี่อยู่ซ้ายมือครับ ถนนสี่เลนครับ เชื่อมต่อตาขุนนะครับเดี๋ยวจากชะอุ่นเนี่ยไปตาขุน ตาขุนก็คืออำเภออีกอำเภอหนึ่งครับ โอ้ดูถนนนะ คดเคี้ยวเลี้ยวโค้งแล้วก็ทำสบาย ส่วนข้างซ้ายเขาก็ทำแท่งคอนกรีตนะ บ้านปากตะเลิดนะตรงนี้ก็เรียกว่าบ้านปากตะเลิดนะครับ มีปั๊มพีทีอยู่นี่ตาขุนสิบโลครับ อำเภอพนมก็อีกสิบโล คือตัวอำเภอครับเลี้ยวซ้ายนะอำเภอพนมต้องเลี้ยวซ้ายนะครับจะเลี้ยวขวาไปตาขุน เส้นนี้ก็คือชะอุ่น ชะอุ่นถ้ามาก่อนจะถึงชะอุ่นก็มาโน่นนะนาเหนือ นาเหนือชะอุ่นแล้วก็ สามแยกที่จะไปตาขุน ตาขุนก็ใกล้ถึงนะครับสิบกิโลถึงแล้ว ถนนสี่หนึ่งห้าวัดปากตะเลิด <laughs> ชื่อฮะชื่อชื่อชื่อ อยู่ซ้ายมือเมื่อกี้ครับ ถ้า คนในพื้นที่ดูข่าวก็ก็ก็น่าจะดูออกส่วนคนที่ไม่เคยเคยไม่มาทางนี้ฮะ ไม่เคยมาก็ก็ดูสภาพถนนนะสะดวกสบายแล้วนะเส้นนี้นะถ้าเกิดเพื่อนๆมาจากกรุงเทพนะครับ มาถึงแยกท่าโรงช้างอ่ะถนนเพชรเกษมอ่ะก็เลี้ยวขวามาเลย นะครับ ผ่านตาขุน อ่าผ่านคลอง ผ่านชะอุ่นแล้วก็ไปนาเหนือไปออกทับปุดไปออกพังงา นั่นคืออีกเส้นหนึ่งสะดวกสบายกว่าแต่ถ้าเพื่อนๆมาถึงสามแยกตาขุนแล้วก็ตรงยิงตรงไปอ่ะ ก็ไปออกตะกัวป่าไปออกท้ายเหมือง เสร็จแล้วก็ไปออกนู่นนะ ไปออกอ่า โคกลอยแล้วก็สะพานสารสินไปภูเก็ตแต่ถ้าไปพังงาแนะนำให้ใช้เส้นนี้ครับ แต่ถ้าไปทางตะกัวป่าไปพังงาก็ได้นะครับแต่ขึ้นเขา อ่าขึ้นเขา ถ้าไม่ชำนาญเส้นทางก็อาจจะตกใจหน่อยนะ มันไปได้ครับเส้นทางไปได้หมดแต่เส้นนี้เหมาะที่สุดที่จะไป พังงา นะฮะไปพังงาแล้วก็ไปภูเก็ต นี่ฮะตาขุนเจ็ดกิโลครับอำเภอพนมเจ็ดเหมือนกันครับ พนมเลี้ยวซ้ายตาขุนเลี้ยวขวา เสร็จเมื่อไหร่โอ้ตลอดเส้นทางสบายเลยครับ มีประมาณสัก สามสิบกิโลได้มั้งฮะที่ยังไม่เสร็จ ร้อยกว่าโลน้องนั้นเสร็จหมดเกือบหมดแล้ว เสร็จแล้วสภาพเป็นอย่างที่เห็น ทำอยู่นานแล้วครับเส้นนี้ตัดอยู่นานแล้วครับ
อีกห้าร้อยเมตร เมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่สองไปยังถนนหมายเลข สี่ศูนย์หนึ่ง
เดี๋ยวนี้ทำวงเวียนแล้วนะ เนี่ยเลี้ยวขวาตรงนี้ครับแต่อันนี้แต่ไว้นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเขากำลังทำ สะพานสะพานข้ามสะพานรถนะฮะข้าม ข้ามไปออกตาขุน ถ้ามาตรงก็ไปออกตาขุน แต่ว่า ต้อง ส่วนข้างล่างก็จะเป็นวงเวียนอย่างนี้ครับวงเวียนนี้ไม่ ก็ก็คือสามแยกอะครับเนี่ยเวียนไปทางขวา เมื่อก่อนเป็นสามแยกธรรมดาเนี่ยทำอย่างดีฮะ
ออกจากวงเวียนไปสู่ถนนหมายเลข สี่ศูนย์หนึ่ง แล้วขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลขสี่ศูนย์หนึ่ง
ตอนนี้เป็นถนนสี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ โอเคผมจบคลิปตรงนี้แล้วก็ดูคลิปใหม่